อะตอมแอปพลิเคชันเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์กับธรรมชาติการเรียนรู้ของกศน. เนื่องจากสามารถเรียนรู้ได้แบบ everywhere and every time สถานศึกษาจึงทำการพัฒนาให้เป็นต้นแบบ และเป็นแนวทางการพัฒนาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสถานศึกษาให้สูงขึ้น และเหมาะสมกับการเรียนรู้ของนักศึกษากศน.อย่างยิ่ง ซึ่งได้รับความพอใจจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น นักศึกษา ผู้ปกครอง และครูผู้สอน โดยปกติการเรียนรู้โดยการพบกลุ่มของแต่ละศูนย์การเรียนรู้ในกศน.ตำบลที่ผ่านมานั้น ครูกศน.ยังใช้สื่อที่ไม่ตรงจุดประสงค์การเรียนรู้เท่าที่ควร และประกอบกับภาวะโรคระบาดโควิด-19 ที่ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาต่ำลงมาก สถานศึกษาจึงหาแนวทางในการพัฒนาการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ คือใช้กระบวนการพัฒนาด้วยระบบ ATOM Application ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาการเรียนการสอนแบบทั้งระบบ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นได้ ATOM Application เป็นรูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยกศน.อำเภอสำโรงทาบ ได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ในรูปแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เรียนรู้เนื้อหาวิชาต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน โดยใช้สมาร์ทโฟน วัตถุประสงค์ของการพัฒนา จากการรายงานผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ของกศน.อำเภอสำโรงทาบ ย้อนหลังไป ปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 พบว่าวิชาที่สถานศึกษาควรเร่งพัฒนา เนื่องจากคะแนนเฉลี่ยของสถานศึกษาต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ได้แก่ รายวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และสังคมศึกษา ซึ่งเป็นสาระการเรียนรู้พื้นฐาน ผู้พัฒนาในฐานะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสำโรงทาบ ได้นำผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET และข้อเสนอแนะของคณะกรรมการจากการประเมินภายนอก มาใช้เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินการพัฒนาประสิทธิผลด้านการจัดการเรียนการสอนของครูที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application ปีการศึกษา 2565 เป็นปีการศึกษาที่ผู้พัฒนาได้นำเอากระบวนการพัฒนาด้วยระบบ ATOM Application เข้ามาพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อศึกษาสภาพปัจจุบันและปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.อำเภอสำโรงทาบ 2. เพื่อร่างแนวทางกระบวนการพัฒนาประสิทธิผล ด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application 3. เพื่อศึกษาประสิทธิผลด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาสูงขึ้น และผลความพึงพอใจของผู้บริหาร ครู นักศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้แทนผู้ปกครองนักเรียน 4. เพื่อศึกษาผลการใช้กระบวนการพัฒนาประสิทธิผล ด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application ของนักศึกษา กศน.อำเภอสำโรงทาบ กระบวนการพัฒนาได้สร้างและพัฒนาโปรแกรมที่เป็นแม่แบบ เพื่ออบรมครูผู้สอนให้มีความสามารถสร้างแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเนื้อหาวิชาที่สอน เพื่อนำแอปพลิเคชันติดตั้งลงในสมาร์ทโฟน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านสมาร์ทโฟนของผู้เรียนเอง ในการนี้ผู้พัฒนาได้นำกระบวนการพัฒนาการวิจัยเชิงปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยเดคคิน ซึ่งมีการเคลื่อนไหวลักษณะเกลียวสว่าน เป็นลักษณะการทำงานไปในจุดทั้ง 4 จุด แต่ละจุดจะไม่อยู่นิ่งและไม่จบลงด้วยตนเอง โดยองค์ประกอบสำคัญของกระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการ ประกอบด้วยจุดสำคัญ 4 จุดดังนี้ 1. การวางแผน 2. การปฏิบัติ 3. การสังเกต 4. การสะท้อนผล ซึ่งอยู่ภายใต้ระยะการพัฒนาทั้ง 4 ระยะ คือ 1. การศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล 2. การออกแบบและพัฒนา 3. การทดลองกระบวนการพัฒนา 4. การประเมินและปรับปรุง โดยกลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการพัฒนาดังนี้ ครูผู้สอน 20 คน นักศึกษา 288 คน คณะกรรมการสถานศึกษา 7 คน ผู้ปกครองนักศึกษา 288 คน ทั้งหมดเป็นประชากรของกศน.อำเภอสำโรงทาบ ปีการศึกษา 2565 ขั้นตอนการพัฒนาเพื่อให้บรรลุผลในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ระยะที่ 1 การศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน เป็นการศึกษาสภาพปัจจุบัน และปัญหาการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการใน 3 ขั้นดังนี้ ขั้นที่ 1 ศึกษาสภาพปัจจุบันและปัญหาการจัดการเรียนการสอน ขั้นที่ 2 ศึกษาเอกสาร แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ขั้นที่ 3 ระดมความคิด Brainstorm ผู้บริหารและครู ผู้สอนหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน ระยะที่ 2 การออกแบบและพัฒนา เป็นการออกแบบร่างแนวทางกระบวนการพัฒนาประสิทธิผล ด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application ดำเนินการใน 5 ขั้นดังนี้ ขั้นที่ 1 การสังเคราะห์องค์ประกอบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ได้มาซึ่ง ATOM Application ขั้นที่ 2 ยกร่างแนวทางกระบวนการพัฒนาประสิทธิผล ด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application ขั้นที่ 3 สนทนากลุ่ม Focus Group พิจารณาร่าง ขั้นที่ 4 ตรวจสอบความเหมาะสม ความเป็นไปได้ และความเป็นประโยชน์ ขั้นที่ 5 นำร่างแนวทางกระบวนการพัฒนาประสิทธิผล ด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application ไปทดลองใช้ ระยะที่ 3 การทดลองกระบวนการพัฒนาประสิทธิผล ด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application เป็นการทดลองใช้เพื่อหาประสิทธิผลเชิงประจักษ์ที่พัฒนาขึ้น โดยดำเนินการใน 2 ขั้นดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นตอนการพัฒนาวงรอบที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โดยมีกระบวนการดังนี้ 1. ดำเนินงานขั้นวางแผน 2. ดำเนินงานขั้นปฏิบัติ 3. การดำเนินงานขั้นสังเกตผล 4. การดำเนินงานขั้นสะท้อนผล ขั้นที่ 2 ขั้นตอนการพัฒนาวงรอบที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยมีกระบวนการดังนี้ การดำเนินงานขั้นการวางแผน การดำเนินงานขั้นปฏิบัติ การดำเนินงานขั้นสังเกตผล และการดำเนินงานขั้นสะท้อนผล ระยะที่ 4 การประเมินผลและปรับปรุงแนวทางศึกษาการพัฒนาประสิทธิผลด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาสูงขึ้น และผลความพึงพอใจของผู้บริหาร ครู นักศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้แทนผู้ปกครองนักเรียน นักศึกษา โดยดำเนินการใน 3 ขั้นดังนี้ ขั้นที่ 1 ประเมินผลการใช้กระบวนการพัฒนาประสิทธิผลด้านการจัดการเรียนการสอนของครูที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application ขั้นที่ 2 ทบทวนและปรับปรุงกระบวนการพัฒนาประสิทธิผล ขั้นที่ 3 ศึกษาผลความพึงพอใจของครู นักศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้แทนผู้ปกครองนักศึกษาที่มีต่อกระบวนการพัฒนา สรุปผลการดำเนินงานการพัฒนา จากการกำหนดวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานทั้ง 4 ข้อ ผู้พัฒนาได้ดำเนินงานพัฒนาเพื่อตอบสนองตามวัตถุประสงค์ดังนี้ วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 ศึกษาสภาพปัจจุบันและปัญหาในการจัดการเรียนการสอน พบว่ามีการดำเนินการที่ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้น้อยที่สุดคือ 1. ความสามารถในการสร้างสื่อการเรียนการสอนของครู 2. การส่งเสริมให้นักศึกษาได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา 3. ความสามารถในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ผลการดำเนินงานวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ได้แนวทางในการพัฒนาประสิทธิผลการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application ผลการพัฒนาวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 การทดลองใช้กระบวนการพัฒนาประสิทธิผล ด้านการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application ในวงรอบที่ 1 ประสิทธิผลโดยภาพรวมอยู่ในระดับปานกลาง ค่าเฉลี่ย 3.23 และผลการพัฒนาวงรอบที่ 2 โดยภาพรวมอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 4.04 ซึ่งมีการพัฒนาขึ้นโดยพิจารณาจากค่าเฉลี่ยคะแนนในการเปรียบเทียบของผลการทดสอบรายภาคเรียน ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ข้อที่ 4 การประเมินและปรับปรุงกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบ ATOM Application พบว่า 1. ผลการพัฒนาเมื่อสิ้นวงรอบที่ 2 ประสิทธิผลด้านการจัดการเรียนการสอนของครู โดยประเมินจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในภาพรวมอยู่ในระดับมาก 2. ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 5 รายวิชา จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ของนักศึกษาพบว่า ปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 หลังจากที่ได้รับการพัฒนาตามแนวทางกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบอะตอมแอปพลิเคชัน พบว่าภาพรวมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าปีการศึกษา 2564 โดยเป้าหมายขั้นสูง 47.10 ของการทดสอบระดับชาติในปีการศึกษา 2565 3. ผลการศึกษาความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ย 4.66 4. ผลการปรับปรุงแนวทางกระบวนการพัฒนา พบว่าต้องเพิ่มหลักการและเป้าประสงค์ของแนวทางกระบวนการพัฒนาให้สะท้อนถึงกระบวนการในการพัฒนายิ่งขึ้น และต้องมีการปรับสำนวนภาษาในการเขียนอธิบายองค์ประกอบต่างๆ ของแนวทางกระบวนการพัฒนา เพื่อให้สื่อความหมายถึงการนำไปสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน การวัดและประเมินผล สถานศึกษามีการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มีเครื่องมือที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ สร้างและพัฒนาเครื่องมืออย่างเป็นระบบ การขยายผลในการใช้นวัตกรรมการศึกษา สถานศึกษามีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ และขยายผลนวัตกรรม ไปในระดับต่างๆ ดังนี้ 1. ในระดับสถานศึกษา หรือหน่วยงาน ได้เผยแพร่เป็นประจำทุกเดือน ในวารสารข่าวประจำเดือนของกศน.อำเภอสำโรงทาบ 2. ในระดับกลุ่มสถานศึกษา หรือระหว่างหน่วยงานอื่นๆ กศน.อำเภอสำโรงทาบ ได้ขยายผลไปสู่กลุ่มสถานศึกษา ในเครือข่ายมัธยมของสพม.สุรินทร์ในงานส่งเสริมวิชาการของกลุ่มโรงเรียน ณ โรงเรียนศรีสุขวิทยา 3. ในระดับเขตพื้นที่หรือระดับจังหวัด ได้เผยแพร่ขยายผลไปสู่กศน.อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และกศน.อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ในระดับภูมิภาค ได้เผยแพร่สู่กลุ่มสามเหลี่ยมมรกต ณ กศน.จังหวัดศรีสะเกษ ในระดับประเทศ ได้ใช้การเผยแพร่ผ่านรายการทีวีสำนักงานกศน.คือ ETV ในรายการเรียนนอกรั้วกับกศน.เพื่อเป็นช่องทางเผยแพร่ข่าวสารของกศน.ทั่วทั้งประเทศ